Okay.
Wait, they're gonna bring.
I know, it's gonna come in. Are we on?
Yeah.
สวัสดีครับทุกคนครับ ความรู้สึกของพ่อ
Matching เลย
ที่มีลูกสาว ผมเชื่อว่าคุณพ่อหลาย ๆ คนนะครับ ก็จะแชร์กับความรู้สึกอันนี้ของผมนะครับ เพราะวันนี้นะครับ ลูกสาวคนโตผม
สวัสดีค่ะ
เพลงไม่น่าเชื่อ
เบา
18
ว้าว
18 พ่อนี่รู้สึกแก่มาก ดูเค้กสิครับ คุณแม่เขาทำมาให้คุณแม่เขาติ๊กนะ ดูดิ เค้กโคโรนาไวรัสนะครับ
นี่เป็นคนสั่งเหรอ
นะ ดูดิ เพลงเขาบอกว่าอะไรว่า หวังว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตของเพลงที่จะเห็นเค้กอย่างนี้นะครับ วันนี้เราก็ได้เกียรตินะครับ จากคุณแบมนะ เจนนิสตานะน้องแบมเขาให้เรามากินที่ร้านออเดรนะครับออเดรตรงนี้นะ ปิดห้องให้อย่างดีนะ พนักงานเขาวัคซีน2เข็มทุกคนเลยใช่ไหมน้องนะวัคซีน2เข็มแล้วใช่ไหม
ใช่
ร้านปลอดภัยใช่ไหม
ปลอดภัยค่ะ
มากินออเดรปลอดภัยเด็ดขาด
ค่ะ
อาหารก็ไม่แพงดูแลอย่างดีนะ ขอบคุณแบมตลอดนะครับ ที่ให้เกียรติกับครอบครัวพี่นะ แล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีสำหรับติ๊กนะ เพลงรู้สึกยังไง 18 แล้ว How do you feel? นะ
ก็เหมือนเดิม
ก็เหมือนเดิมเพลงเหมือนเดิมนะ แต่ภาษาถ้าเป็นอเมริกาป่านเนี้ยพ่อเนี่ยเตะเพลงออกจากบ้านได้แล้วนะ ให้ไปทำมาหากินเองนะ พร้อมไหมยัง ให้พ่อเตะออกจากบ้านได้ยังนะครับ ภูมิใจนะครับที่มีลูกสาวที่เก่งนะ
แต่ เพลงบอกพ่อได้ว่าพ่อห้ามพ่อจะมาห้ามเพลงให้ทำอะไรไม่ได้อีกแล้วนะ เพลงเป็น adult แล้วนะ
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับติ๊กให้แบมเข้าของให้ร้านแบมเข้าของเข้ามาเลยดิจะได้คนเห็นว่านะใครอยากเลี้ยงวันเกิดนะครับ ผมแนะนำนะช่วงโควิดเนี่ยนะ มาเลี้ยงที่ออเดรนะครับนะติดต่อให้คุณแบมเข้ามาเขาดูแลให้นะ เพราะว่าเขาดูแลกันอย่างดีนะครับ
สีมันน่ารักอะ
แล้วก็
น่ารักน่ารัก
ซอยทองหล่ออยู่
ซอยทองร้านนี้อยู่ตรงไหนซอยทองหล่อ11ใช่ไหมซอยทองหล่อ11นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่บอกว่าลูกสาวผมดี ลูกสาวผมเก่ง ลูกสาวผมสวย อันนี้ผมจะไม่เอาเครดิตเลยนะ ต้องให้แม่เขานะโชคดีว่าลูกสาว คลอดออกมาก็หน้าตาเหมือนแม่นะ ไม่ได้หน้าตาเหมือนผมนะครับนี่พินให้คนหนึ่งนะ เพลงตอนนี้ก็กำลังพิจารณานะครับ จะไปเรียนที่อเมริกานะ ปีนี้ปีสุดท้ายใช่ไหมเพลงนะครับพ่อก็ต้องทำงานหนักจ่ายค่าเรียนให้ตลอดที่ 18 แล้วพอละ I'm gonna kick you out of the house. เพลงรู้สึกยังไงกับ just tell how do you feel at 18 รู้สึกเป็นสาวไหมรู้สึกเป็นสาวไหม สมัยก่อนนี่18เขามีลูก3คนแล้วนะเพลง จริงๆอ่ะจริงไหมพี่ต่าย
จริง
เออ13 18นี่มีลูก3คนออกไป อะไรนะไถควายในนาใช่ไหม ใช่ป่ะใช่ไหมต้น
เอางี้กันไม่ต้องเอาพวกเราดีกว่า18 ก็ต้องทำงาน
ติ๊กให้เขามาดิ
full time ทำงานร้านโดนัทแล้วเพลง
เตรียมวิดีโอ
อ๋อโอเค
นะ
โอเค งั้นเราก็ say thank you to everybody เพลง
ขอบคุณมากค่ะทุกคน
นะก็18แล้วนะ ไม่น่าเชื่อ daddy ก็50กว่า mommy ก็
ฮัลโหล
ไม่อยากบอกอายุ ป้าป้าก็ 60 70 กันแล้วนะ
โอเคค่ะ คนออกหน้าบ้านเลยค่ะ
ใกล้แล้ว
มีคนอยู่แล้ว
ขอบคุณทุกคนนะครับ อ่ะ ดู Corona Virus Cake อีกทีหนึ่ง
ส่งได้นะ
เต็กกินแล้วติดเชื้อมาเนี่ย
มีหน้ากากด้วย
มีหน้ากากด้วยนะครับ มีตัวนี้น่ารักไหม
เพื่อนติ๊กทำเลยเหรอคะ
ไม่ค่ะไม่
โอเค bye bye say bye bye เพลง
เป็นร้าน ใช่